สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดคู่สู่คนเด้อ เปิดภาพมาสิเห็นอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหาหน่อไม้เด้ หน่อไม้ หาหน่อไม้มาแกงเนาะ พาชมท่งข้าวพี่น้องเอ้ย ท่งข้าว ท่งข้าว อันนี้คือเฮาดำ ดำแหล่แห้งอะลิล้อนี่ค่ะ แห้งแบบสุดติ่งเลยเด้ ปีหน้าว่าจะหยอดเอาเบิด จักสิเป็นอะไรเด้อ เป็นกอแล้วข้าวก็ได้ แต่เก่าหว่านนี่หว่านแล้วมันบ่เกิดก็เลยพากันดำ ทางลุ่มมาน้ำเบิดนะ ขี้เอื้อนนะ นี่เป็นข้าวหยอดเด้ เริ่มแล้วเด้ ผักอีฮีน ผักอีฮีน ผักอีเฮิน ก็สะพอนฮอดพู้นละ นี่คือข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้า ใส่พอได้หุงกินนะพี่น้องนะ มันคือข้าวดำนะ มือจ้างก็จะดำแหละ แต่ว่าได้แต่หมู่ผู้เดียว งามแล้วนี่ เขียวทุ่ม บางคนเพิ่นก็ดำทันได้แล้วเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่เฮาน่ะ ดำเอาเฉพาะแถวเลิงนี่เด้ ปีหน้าว่าสิหยอดเพิ่นจะเป็นไง ปกติก็เคยหยอดได้ไฮ่แถวนี้นะ นี่ก็ดำพี่น้อง แต่ก็ผักเริ่มขึ้นแล้วล่ะ บ่แม่นผักนะ เขาเอิ้นหยัง โอ้ ผักขะแยงหลายเลย หญ้า เขาเอิ้นหญ้า <laughs> โอ้ย ไปสาร อันนี้ก็คือข้าวดำเนาะ โอ้ งามเลยเด้นี่เนาะ บ่ได้ออกมานาหลายมื้อ ข้าวงามแล้ว ทางยากยาก เกือบไปสัตว์อันตำอันนั้นเขา ขับรถจักรก็ได้ มันขี้ตม แตกกอแล้ว อันข้าวดำแล้วมันจะงามเนาะ ข้าวหยอดแล้วมันจะบ่ปานใด เขียวทุ่มอยู่ ก็ โอ้ย แดงดิน เออ สิได้ข้าวมาในคันนาขาด พอเพิ่นป้าน สิได้ข้าวแต่น้ำดำนี่แล้ว ทำหยอดเอาเบิดกะ เอาพื้นเนาะ หยอดเอาเบิด หว่านเอาเบิดกะได้ส่ำใดกะกิน งามละ แตกกอละ อันนี้คือข้าวตอแห้ อันนี้คือมื้อแรกสุข่อยดำสองคนนี่นี่ ดำเอามื้อเอาวันเอายามมัน โอ้ เฉพาะนะพวก เบิ่งในหญ้าก็โต หญ้า หญ้าได้พี่น้องอันนี้ค่ะ หญ้าหลายหลาย มันแก่แล้วฉีดได้บ่เนาะ อันนี้ก็คือกะปูกัด ตอนดำหาดำที่อยู่ มาแล้วกะปูจัดการเฮ็ดเส้น หญ้าฉีดได้บ่ หญ้าอันนี้ฉีดตายอยู่บ่ สมมุติว่าให้เขาเจ้ามาฉีด เป็นโนน หญ้ามันหลาย เด้ ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็หญ้าล้วนได้นี่ บังเกิดปีหน้าค่ะ หยอดอีก หยอดแบบกลับไปกลับมาดีๆ นี่ ลกสิไปไว้บ่ เบิ่งนี่ <laughs> คันลกออกก็แปนเบิด หญ้าล้วนๆ ผู้ขาวใบขาวๆ หญ้าล้วน ใบเหลื่อมๆ ถึกน้ำหมอกนะ คือหญ้าล้วนเลย ทั้งเข่าเต็มตึงสิไข่ตัว มันเป็นหญ้าล้วนๆ นี่ ตัวนี้คือกัน ใบแหมใบแดง ได้ก้า ก้าคือเป็นสีน้ำผ่าน แดงจึงขึ่ง บ่ขึ้น บ่ใหญ่ บ่ยาวจ้ะ หญ้าพวกเข้าพวก โอ้ ตก กายดำอ้ออันนี้ สุดยอด สุดยอดค่ะ เอ้ย สุดยอดหญ้า มึงเนี่ย น้ำเต็ม โอ้ เจ้าพร เบิ่งหน่อไม้ก่อนนะ เพื่อได้จักยอดสองยอดตึงกัน หลายอยู่ ตัวเขียวมันหาบ่อยากได้ แถวนานี่ เก็บเอาโลด หลายบ่ เก็บเอาโลด พลอยใสมักคือหยังนี่ หอย หอยนา นี่ใช่อยู่วังได้อันนะฮะ ผักอันนะเด้ ผักขะแยง โตอันเฮือนมียอนบ่หอม เทิงผู้บ่ เออ ย้านบาป ฮักอ้ายกะฮักอีหลี แต่อ้ายมีเมียนั่นติ เบิ่งเห็ดเผาะนะหั่นเนาะ เดี๋ยวเราได้สแกงหน่อไม้ เห็ดละโงก เพิ่งเถื่ออีเวะเราเอาไว้แกงมันน้อยหนึ่งก็ไว้ให้เราแกง
เก็บลองเบิ่งก่อนเผื่อว่ามันได้พอ คันบ่พอแล้วก็ปะคือเก่า
แกงใส่หน่อไม้ก็จักว่าแซ่บ
หอยค่ะ
โอ้ ตายแล้ว งัดผ้าออกให้ได้ล้างได้ดีให้ได้ ก็ใส่ หอยหลายเนาะ ใส่น้อยแท้นี่ โอ้ ผักโขบเห็บพี่น้อง โอ้ ได้อยู่มั้งเบิ่ง โอ้ ได้อยู่ หลายอีหลี มันสิมีรสชาติอันมันหมาดดอกอันนี้ฮะ มันหมาดในคอนี่หลายอีหลี แต่ว่ามันจะกรอบนะพี่น้อง จะกรอบ มันคล้ายๆสาหร่ายน้ำเนาะ มันอ่อนๆ กรอบๆ
เอ้า
ได้หอยนี่ หอยโล หอยโล เอ้า ตกลง เอาโลด ต้มจิ้มแจ่วจักหน่อย โอ้ หลายอีหลี โอ้ย
ที่ตะเก่าบ่หลายส่ำนี้นะ
เออ นี่ได้ใหญ่เติบค่ะ
มันอันนั้นเด้ มันในมัน ใบตัวใหญ่ ปกติยามน่ะผู้ใดได้กินแถวนาลุ่มค่ะ ยามนี้บ่ได้เกิดง่ายๆ
ลองแค่ดินออก
แกงหน่อไม้เดี๋ยวสิเอาหากมันออก ว่างดีๆกรอบๆ
ลองบ่มีปิงกินได้อยู่ เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้น้ำมันแดงมันเลยบ่งาม
น้ำมันแดง
ปะพอแหละ บ่งามบ่ได้บ่อยากกินหลาย ผักบุ้งอยู่เฮือนกับบ่อึด บางคนก็แน่เนอเด้ นี่เด่นเด่นอันนี้แหละกินตีนขนาดเลย น้ำคัน บ้านคอยเอิญ ย้อนจักออกยามใดประเทศอีกทีก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ยามหมูออกก็แค่มาจอบมันก็บ่เห็นเพิ่น
ไม่ได้เห็นนะ บ่เรามีแตะก่อเนาะ อุ้ย
โอ้ยเก่าเดี๋ยวมันจะพอ
สายแล้วหิวข้าว ก้อนไม้นี่ก็จักออกยามใด
โอ้โห
บ่สิเราบ่ได้เห็นได้ บ่ละเด้ตะปดน่ะซับเอาไปแกงดูค่ะไง โอ้ยมึงไหนตัวนี้ให้งามเขานะนี่
วางของไว้ทางก่อน
ห่างอะไร ปีหน้าคันยอดยอดกลับไปกลับมาเนาะ มันบ่เกิด น้ำท่วมมันบ่รวนอะไร
น้ำท่วมอยู่หม้องนี้ค่ะ
พักอันนี้เนาะ หญ้าว่าท่านได้ขึ้นว่านี่เนาะ
มัน บ่มีบ่ยอด
นะพ่อน
ฮะ
หญ้าว่าท่านขึ้นว่ามันบ่มีหญ้าพุ่นทางพุ่นมีหญ้า เห็นว่าพี่น้องก็เจ้าเฮ็ดเฮือน ผู้ก็เจ้าเฮ็ดเฮือน
เออพักอันนี้ใส่นะ
ก็จะมุงหลังเลย
แกงกันสดเลย
จนก็เจ้าเข้าไผจักยังได้เขาจะเข้า ไผก็นิ่งกันนะ ไผก็ยังให้เราออกก่อน
จะคนหาออกเงินก่อนเนอะ
ให้เก่งให้เราออกก่อน ออกก่อนแล้วจะเข้าน้ำลัง
เนี่ยทำไมอันนั้นยาวสีเขียวเอาบ่ เอาติดเลยเนี่ย
เอา นี่นะ เอาแล้วเอาไปแกง โตจำได้จำหนึ่งเขาก็ไปต้มกิน เด็ดตัวน่ะจะว่าข้าว นี่ทำไมเด็เอาไหม นี่ตัวนี้พร้อมเด้อพอนี่
ใช่
เอาเด้อดิเจ้าว่าข้าวเห็นแตะปลายนี่พังเลย
ไปติดกวางเนอะ
ได้ก็เอา ตาอย่าหัวพ่อนี่หญ้าลายหรือหญ้านี่ก็ได้ หญ้าแดงๆห่างกระโตงกระเตง นั่นนี่เพิ่นมักน้ำท่วมอยู่แล้ว น้ำเขาเกือบโบกอะ ยุงกินหน้าปึ้นบัด ยังเนาะแหละลิดลิดอยู่ละหวกน้อยลายอะไร นี่ละหวกน้อยนี่ ละหวกกะคำมันรอดนี่มันก็รอดแต่ย้ำนี่แหละ ย้ำนะฮะมันไข่เนาะ มันไข่มันเป็นละหวกลายลาย แต่มันก็บ่รอด เพราะว่ามัน แห้งเบิดน้ำ ลม มีเฮือนคนเลยเด้พี่น้องในนานี่ก็ได้ มีเฮือนคนชูดบ่อะไรเดี๋ยวนี้แต่ยังบ่มีไผก็จะใส่อัน เครื่องปั่นไฟได้ตัดเหล็กตัดลาขุดจะหลอบใส่แกงหน่อไม้ ใหญ่นะเด้นี่ มันได้ ก็ได้สี่โต